สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Nine Entertain นะฮะวันนี้มารายงานตัวกัน สอง คนนะครับ พี่แป๋วแล้วก็กีนะฮะทักทายคุณผู้ชมผ่านทางหน้าจอช่อง
ฮะ
เก้า เอ็ม คอท เอช ดี และคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทั่วโลกผ่านทาง Facebook Live ด้วยนะครับ วันนี้ขออภัยด้วยเสียงอูอี้นิดนึงเพราะว่า
โอ้
<laughs> ป่วยไง ดูแลตัวเองดีๆนะฮะ
เออ
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อจริง ๆ แล้วอู้อี้กันทั้งคู่เลยค่ะ
เออ นะฮะอ่ะ
เออป้าป้าข่าวแรกกันดีกว่าเรื่องราวของปูไปรยากับอดีตแฟนเขาคุณโน้ตวิเศษ
ครับ
คืออย่างนี้ค่ะล่าสุดเนี่ยปูเขามาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์ของคุณโน้ตวิเศษ เออ เราก็เลยแบบมี
เออ
return อะไรกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอะมาตามข่าวกัน
นางเอกหน้าคมปูไปรยาทุ่มสุดตัวโชว์หวาดเสียวโหนสลิงในงานเปิดตัวธุรกิจใหม่ของอดีตคนรักโน้ตวิเศษ แม้จะได้เห็นภาพของทั้งคู่ร่วมเฟรมกัน แต่งานนี้ขอตอบคำถามกันคนละรอบ โดยฝ่ายชายเผยว่าที่เลือกสาวปูมาร่วมงานนั้น ไม่ใช่ด้วยเหตุผลเป็นคนที่สนิทกัน แต่เป็นเพราะสาวปูเป็นสาวรักสุขภาพที่ตรงโจทย์กับสินค้าของตน และที่ทำเอาแฟนคลับผิดหวังไปตามๆกัน เมื่อทั้งสาวปูและหนุ่มโน้ตยืนยันความสัมพันธ์ว่าเป็นเพียงเพื่อนที่หวังดีและสนิทกันที่สุดเท่านั้นค่ะ
ก็ยังสนิทใจกันเหมือนเดิมผมว่าตั้งแต่วันนั้นเนี่ยคุณปูก็ได้แจ้งว่า คือมีอะไรก็ยังคุยกับผมอยู่นะครับแล้วก็ผมมีอะไรผมก็ยังปรึกษาเขาอยู่ให้คำปรึกษาเขาผมก็คิดว่าตั้งแต่ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็อยากจะเห็นเขาได้ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ
เราทำงานใกล้กันไม่อยากจะทำให้ความรู้สึกเก่าๆมันกลับมานะคะ
ผมว่าเราผ่านจุดตรงนั้นไปแล้วนะครับเราเราเรารู้จักกันมา สี่ห้า ปีเนี่ยมันเรามองไปถึงวันข้างหน้ามากกว่านะครับไม่ว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงถูกไหมครับว่าเขามันมันจะลงเอยยังไงดีกว่านะครับแต่ผมว่าผมก็เห็นเขาเป็นคนหนึ่งในครอบครัว
ก็ปูก็รู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งครอบครัวจริงๆเหมือนที่ปูเคยพูดหลายครั้งว่าปูเป็นทีมโน้ตมาก่อนก็เคยพูด อย่างที่บอกตอนเราลดสถานะมาเป็นเพื่อนเราก็รู้สึกดีกับซึ่งกันและกันตลอดสนับสนุนซึ่งกันและกัน แล้วก็ปรึกษากับทุกๆเรื่อง อืม
การทำงานที่ทำให้เราใกล้กันมากขึ้นอะค่ะมันทำให้เราใจอ่อนหรือยังไงไหม
โหพี่คนเรามันรู้จักกันมาหลายปี ถ้ามันจะใจอ่อนมันใจอ่อนนู่นไปละตอนนี้มันเป็นก็มันคงไม่มีบทบาทเซอร์ไพรส์ในกองถ่ายเลยมากมายค่ะ ถามว่าเรายังเจอกันอยู่ไหมเจอพูดคุยไหมพูดคุย แล้วก็ยังสนับสนุนกันเหมือนเดิมค่ะ
ส่วนเรื่องค่าตัวที่สาวปูมาร่วมงานพรีเซนเตอร์นั้นเป็นไปตามเรทปกติที่เธอรับอยู่แล้ว ไม่ได้มีการลดราคาพิเศษแต่อย่างใด ขณะที่สาวปูบอกว่าเธอเต็มที่แล้วก็เต็มร้อยกับงานทุกชิ้นอยู่แล้วละค่ะ
อันนี้นี่เป็นเรื่องดีนะ คือความสัมพันธ์ในแง่ของแฟนจบลงแต่ความเป็นเพื่อนยังคงอยู่
อืม จบด้วยดีไง
ใช่ไง
บางคนจบไม่ดีก็เป็นเพื่อนไม่ได้ไง
โอ้ เออเออน่าดูมีความรู้ความเข้าใจเรื่องนี้นะคะ
<laughs> อ่ะไปต่อกันดีกว่าโยยศวดีครับ หลังจากที่ล่าสุดเนี่ยไปแข่งมาราธอนแล้วก็เกิดอาการบาดเจ็บ
อ่ะ
คาสนาม แต่เธอก็กัดฟันวิ่งเข้าสู่เส้นชัย
จ้ะ อืม
กลายเป็นว่าเป็นประเด็นดราม่าเพราะคนมองว่าเนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับนักวิ่งนะ
เออ ยังไง
ทำเอาสาวแกร่งโยยศวดีหัวเสียไม่น้อยค่ะ หลังเจ้าตัวถูกวิจารณ์อย่างหนักว่าทำตัวไม่เหมาะสม และเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับนักวิ่ง เนื่องจากที่ผ่านมาสาวโยนั้นเกิดอาการบาดเจ็บจนทรุดคาสนามแข่งมาราธอนระดับโลก ในรายการเบอร์ลินมาราธอนที่ประเทศเยอรมนี แต่ก็ยังดึงดันกัดฟันหอบสังขารเข้าเส้นชัยค่ะ
คำถามของโยมมีคนบอกว่าทำไมถึงไม่ยอม ดี เอ็น เอฟ ไม่ไม่เลิกวิ่งทำไมถึงยังดื้อวิ่งอยู่อีกเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีสำหรับนักวิ่งคนอื่นๆจริงๆนักวิ่งจริงๆจะเข้าใจนะแต่คนที่ยังไม่เคยวิ่งมาราธอนจะไม่เข้าใจไงทุกคนก็จะบอกว่าไหนบอกว่าวิ่งเพื่อสุขภาพวิ่งเพื่อสุขภาพมาราธอนไม่ใช่การวิ่งเพื่อสุขภาพมาราธอนเป็นการวิ่งวัดใจตัวเราเองเป็นการวิ่งในสิ่งที่เราอยากเราท้าทายร่างกายเราว่าเราทำได้หรือเปล่าไม่รู้สึกแย่แต่ก็อธิบายให้บางเพจได้เข้าใจนะเพราะว่าก็จะมีเพจนักวิ่งที่ว่าเข้ามาถามว่าเรื่องนี้จะเรียกว่าวิ่งเพื่อสุขภาพได้ยังไงในเมื่อวิ่งแล้วก็บาดเจ็บหนักมากเราก็เลยให้ความรู้มันก็มีการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันก็ดี
มีแอบนอยไหม
มันเราต้องหนักแน่นเนาะ อย่าว่าทุกวงการมันมีเรื่องให้เราต้อง มีเรื่องให้คนต้องพูดมีเรื่องให้คนต้องเมาอยู่ที่ตัวเราต้องหนักแน่นให้มาก
โดยงานนี้สาวโยยังเผยอีกว่าตอนนี้กำลังฟิตร่างกายซ้อมวิ่ง เพื่อเตรียมลงแข่งวิ่งมาราธอนในช่วงปีหน้าอีกสองสนาม คือที่นิวยอร์กและลอนดอน พร้อมแย้มให้แฟนๆได้อิจฉาว่าในการแข่งขันปีหน้าแฟนหนุ่มอย่างไฮโซหนึ่งได้ล็อกคิวเตรียมบินเหินฟ้าตามไปให้กำลังใจถึงขอบสนามอีกด้วยละค่ะ
โอ้ย
ก็เข้าใจได้นะบางทีแบบเป้าหมายอยู่ข้างหน้าล้มลงนิดนึงแล้วแบบแล้วก็กัดฟันสู้อะเอาให้ถึงเส้นชัยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออมันการการวิ่งบางทีมันต้องมาบวกกับทัศนคติของผู้วิ่งอะเนาะเขาอยากจะวัดใจตัวเองไงมันก็เลยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ฮะ ยังไงก็ขอให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงแล้วกันแล้วก็วิ่งต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะคุณโย
แฮะอ้าวอีกสักหนึ่งคนนะคะคนนี้พรีมรณิดาก่อนหน้านี้ปฏิเสธมาตลอดเลยว่าแบบไปขึ้นเขียงอัพดั้งมาหรือเปล่า
เออ
ทีนี้ล่าสุดก็เจอนักข่าวก็ถามอีกว่าเฮ้ยทำอะไรมาหรือเปล่าเรารู้สึกว่าหน้าตามันเปลี่ยนเปลี่ยนไปนะแต่ปรากฏว่าคำตอบอะคือฟังแล้วเราจะรู้สึกแปลกๆทำไมทำไมไงไม่รู้แต่ก่อนอื่นที่จะไปเรื่องนั้นเรามาดูอีกหนึ่งความสามารถของน้องพรีมก่อนค่ะ
ทำเอาใครต่อใครโดยเฉพาะเหล่าแฟนคลับทั้งทึ่งแล้วก็ปลื้มสุดๆเลยละค่ะ เมื่อนางเอกสาวพรีมรณิดาจัดเต็มกับลีลาแดนซ์ทั้งบัลเล่ฮิปฮอปและสตรีทแดนซ์กลางงานอีเวนต์สเต็ปเป๊ะขนาดนี้เพราะไม่ใช่แค่ฝึกมาเพื่อเต้นในงานเปิดตัวสินค้าเบาๆเท่านั้น แต่เจ้าตัวบอกว่าเรียนเต้นมาตั้งแต่เด็กและชอบเรื่องแดนซ์เอามากๆเลยละค่ะ
ชอบเต้นหลายแบบด้วยค่ะ คือพรีมเองก็เคยเรียนเต้นทั้งแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เป็น ballroom เป็นฮิปฮอป เป็นบัลเล่อะไรอย่างนี้ค่ะ จะยึดเป็นเป็น hobby ของตัวเองเหมือนเป็นเป็นที่อ่าผ่อนคลายของตัวเองมากกว่า
ส่วนจมูกเจ้าปัญหาที่ถูกจับตาว่าศัลยกรรมทำพิษ สาวพรีมก็ไม่เคยมองว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมบนใบหน้าของเธอเลยแม้แต่น้อยค่ะ
คือเหมือน คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เหมือน มันนานแล้วค่ะ คือเหมือนพรีมก็ ก็เป็นแบบนี้มา มาตั้งนานแล้ว ซึ่ง ซึ่งเหมือน ก็มัน พรีมถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของพรีมไปแล้วค่ะ เหมือนมัน มันก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของพรีม แล้วก็พรีมก็เหมือน เหมือนมัน มันเป็นสิ่งที่ตัวเองเป็น แล้วก็ ก็อยู่กับมันได้ ไม่ใช่สิ่งที่พรีมรู้สึกว่าจะต้องแก้ หรือว่าเป็นเหมือนจุดบกพร่องของตัวเองค่ะ ช่วงหนึ่งที่เหมือนพรีมเป็นภูมิแพ้หนักค่ะ คือพอเป็นภูมิแพ้พอไม่สบายก็อาจจะมีแบบการบวมขึ้นบ้างอะไรอย่างงี้ บางทีการเมกอัปเรื่องแสงเรื่องไฟบางมุมมันก็อาจจะเห็นได้ ได้ชัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าปกติชีวิตจริงจะ จะไม่ได้สังเกตขนาดนั้นค่ะ คนก็เลยไม่ค่อยทักค่ะ
แต่สำหรับเรื่องงานที่มีหลายคนนำไปเปรียบเทียบกับนางเอกคนอื่นๆ สาวพรีมบอกว่าไม่คิดแข่งกับใคร ขอทำงานแข่งขันกับตัวเองเพื่อพัฒนาไปทุกๆวันดีกว่าค่ะ
อ่า
งงไหม
งง
งงกับคำตอบไหม
แบบคำตอบจะดูงงๆ อันที่จริงเรื่องของจมูกก็ไม่รู้ว่าทำก็ทำไม่ทำก็ไม่ทำหน้าพี่แป๋วเนี่ยไม่ได้ทำเลยนะคะ จมูกก็ไม่ได้ทำเลยค่ะ
<laughs> นอกนั้นล่ะ
ที่เหลือทำหมด
อ่ะแต่ตอนนี้ไปเมาท์มอยซอยเก้ากันดีกว่านะครับ เรามีตัวอย่างรายการน้ำดีทางช่องเก้า เอ็ม คอต เอช ดี มาฝากกันไม่ว่าจะเป็นยิ่งถกกนกซัก
อืม
แล้วก็กบนอกกะลาครับ
เมามอย เก้า เฮ้ยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
อย่าเพิ่งคิดว่าน้ำตามาจากหัวใจ อย่า
ศิลปินน้องใหม่รูบิกจากโปรเจกต์โชว์รูมสามภายใต้สังกัด Genie Record บุกมาแนะนำซิงเกิลแรกกับเพลง Goodbye บทเพลงที่มีเนื้อหาถ่ายทอดจากประสบการณ์ในชีวิตของสาวพระแพงนักร้องนำของวง กับเรื่องราวของผู้ชายบางคนที่ชอบคิดว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่น แต่สุดท้ายไม่มีใครดีกว่าใคร จนต้องบอกลากัน เพลงนี้มาพร้อมกับจังหวะป๊อปร็อกที่โยกตามกันได้สบายๆที่มีกลิ่นอายของความมันแบบพังผสมผสานได้อย่างลงตัว จะเพราะขนาดไหนก็รีบหามาฟังสิจ๊ะ
ที่สุดอะ
เพราะยุคนี้คนใช้เวลาอยู่กับบ้านน้อยลง บางคนอยู่คอนโดมิเนียม ที่สำคัญเป็นชีวิตที่เร่งรีบตลอดเวลา จึงเป็นที่มาของแม่บ้านออนไลน์เก็บเงินเป็นชั่วโมง ที่สำคัญเป็นแม่บ้านดีกรีการศึกษาระดับปริญญาตรี ส่วนจะต่างจากแม่บ้านทั่วไปยังไง ติดตามได้ในรายการยิ่งถกกนกซัก ห้าโมงเย็น สิบห้านาทีวันนี้ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี เลยจ้า
ต้องงี้สิ
ส่วนรายการกบนอกกะลากบพลสิริพลจะพาไปเจาะลึกเรื่องเปียโน แถมเหินฟ้าไปไกลถึงกรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย เมืองที่ได้สมญานามว่าเป็นเมืองดนตรีคลาสสิก เพื่อตามหาเปียโนเก่าแก่ ไปต่อกันที่แดนซากุระกับการส่องดูกระบวนการผลิตเปียโนระดับโลก ด้วยการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเข้ามาช่วยในการผลิต ติดตามเรื่องราวของเปียโน ราชาแห่งเครื่องดนตรีได้ หลังจบรายการ Nine Entertain Night Live คืนนี้เลยจ้า
เลิศเลิศ
ทีนี้เราก็พักกันแป๊บนึงก่อน โอ้ช่วงหน้ามีข่าวเยอะมากสามข่าวแป๊บนึงค่ะ
กลับมาอยู่กับ Nine Entertain กันต่อนะครับ ช่วงนี้ใครที่เป็นแฟนคลับของ Modern Dog เตรียมตัวกันให้พร้อมกับคอนเสิร์ตใหญ่ครบรอบ
Yeah.
ยี่สิบสอง ปีของเขาครับ
พร้อมเกินร้อยแล้วล่ะค่ะ กลุ่มศิลปินคุณภาพ Modern Dog วง Alternative Rock ในตำนาน กับคอนเสิร์ตฉลองครบรอบ ยี่สิบสอง ปี บนเส้นทางสายดนตรี Modern Dog ยี่สิบสอง ซึ่งก็เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ที่ทั้ง สาม คน ป๊อตโป้งและเมธีบอกว่าทั้งกดดันและตื่นเต้นที่สุดเลยก็ว่าได้ เพราะพวกเขาเคยมีคอนเสิร์ตใหญ่มาเพียงแค่ สอง ครั้ง และครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ สาม เพราะฉะนั้นเพลงฮอตเพลงฮิตจากทั้ง หก อัลบั้มก็จะขนมาให้ฟังกันเต็มอิ่มแน่นอน แถมยังจะได้เห็นไฮไลท์เด็ดๆบนเวทีอีกด้วยค่ะ
ครั้งเนี้ยถือว่าเป็นครั้งที่ มีความ มั่นใจเนาะ ใช่ไหม มั่นใจ น่าจะมากกว่าทุกครั้งเลยด้วยซ้ำ
มันก็กดดันแหละการที่จะเล่นคอนเสิร์ตต่อหน้าคน หนึ่งหมื่นขึ้นไปด้วยเพลง ขนาดนั้นแล้วก็สคริปต์ที่ต่อเนื่องขนาดนั้น แต่คิดว่าเราก็ เตรียมเตรียมตัวกันมาอย่างดีแล้ว แล้วก็คิดว่าไอ้สิ่งที่เราทำมาตลอดสองเดือนเนี่ยมันก็ ทำให้พวกเราได้รู้สึกดีกับมันนะเราก็อยากจะส่งต่อไอ้ความรู้สึกดีเนี่ยให้คนดูมันก็มันก็น่าจะ น่าจะสนุกสนานไปด้วยกันได้ดีเลย
คอนเสิร์ตใหญ่แบบนี้ไม่ได้เห็นกันบ่อยนักนะคะ ใครที่เป็นแฟนเพลง Modern Dog ถ้ามีบัตรอยู่ในมือแล้ว เสาร์ที่ สิบห้า ตุลาคมนี้พร้อมไปมันกันได้ที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ
เมื่อกี้เธอเห็นอะไรปะสังเกตปะ
เห็นไหม สังเกตว่าเขาใส่เสื้อลายเหมือนกันเลย
แล้วคนที่เดินผ่านไปผ่านมาข้างหลังนะมันก็จะลายมีลายเหมือนกันลายต่างกันแต่มันลาย
อาจจะเป็นธีมหรือเปล่าธีมวันนั้นหรือเปล่า
ธีม มาลายมาลาย
อ่ะไปต่อ
อ่ะไปต่อไปต่อกับซีรีส์เรื่องใหม่อันนี้ก็เตรียมจะลงจอช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ของเราแล้วนะคะ เรื่อง A Little Love Phobia
อืม
เมื่อวานนี้เหล่านักแสดงเขาก็มา fitting เสื้อผ้ากันเดี๋ยวจะพาไปดูว่าแล้วใครเป็นใครกันบ้าง
ครึกครื้นตั้งแต่วัน fitting เลยแหละค่ะ ซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้น้องใหม่แกะกล่องจากช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี A Little Love Phobia ที่ได้นางเอกดาวรุ่งใบเตยสุวพิษมาประกบคู่กับพระเอกหน้าใสบอมพงศกร เป็นครั้งแรกเสริมทัพความฮาด้วยโจ๊กกรภพและใบเฟิร์นพัสกร กับเรื่องราวของคุณหมอหนุ่มที่เป็นโรคกลัวความรัก และสาวพนักงานออฟฟิศขาดความมั่นใจ ซึ่งพวกเขาจะเติมเต็มช่องว่างให้กันและกัน ผ่านมุมมองของผู้กำกับแถวหน้าบัณฑิตทองดีค่ะ
คือโรค phobia เนี้ยกับเราอ่ะคือจะเป็นเกิดกับตอนที่เราตกหลุมรักใคร แล้วมันจะมีอาการออกมาใช่ครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีอาการแบบนั้นเนี่ยเราก็จะเป็นคุณหมอปกติ
พี่โจ๊กกับพี่เฟิร์นใช่ไหมคะ หวั่นใจค่ะยอมรับตรงๆเลย กลัวมากกลัวแบบมี improvise มาแล้วแบบฮะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไงต่ออะไรอย่างเงี้ย
พอเราเริ่มรู้จักเราเริ่มสนิทกันทีนี้ก็จะสบายเราแล้ว
งานนี้สาวใบเตยยังขอเคลียร์ข่าวเมาส์ว่าติดแฟนหนุ่มปั๊บโปเตโต้ขนาดหนัก ถึงขั้นตามคุมทุกคอนเสิร์ต ซึ่งเธอบอกว่าไม่ถึงขนาดนั้น หากมีเวลาก็แวะไปให้กำลังใจตามประสาคนรักกันค่ะ
ช่วงที่ได้ไปก็คือเหมือนเป็นช่วงที่เราแบบพักพอดีปิดกล้องละครพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนว่างก็ไปด้วยเหมือนไปเที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่ห่วงเพราะว่า เราเข้าใจเขาได้เพราะว่าเขาทำงานตรงนี้มาก่อนเราอีกเรื่องการไว้ใจแต่ว่ามันเป็นสิ่งสำคัญถ้าเหมือนแบบ ถ้าเอ๊ะเอ๊ะกันเมื่อไหร่แล้วแต่ว่ามันก็ไม่มีความสุขอะค่ะ
ส่วนเรื่องที่ถูกมือดีปลอม Facebook สาวใบเตยตกใจไม่น้อย เพราะกลัวจะถูกนำชื่อไปใช้ในทางเสียหาย และสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น แต่พอรู้ตัวคนทำก็ปิดบัญชีนี้ไปซะแล้ว ซึ่งเธอก็ได้แต่เตือนให้แฟนๆระมัดระวัง ถ้าเป็นเรื่องงานก็ติดต่อกับผู้จัดการส่วนตัวดีที่สุดค่ะ
อืมเขาคือแฟนของปั๊บโปเตโต้หวั่นใจ
หวั่นใจ เอออะไรแบบนี้นะฮะอ่ะไปกันที่หนุ่มณัฐศักดาทรกันบ้างครับ
โอเค
คนนี้เนี่ยนอกจากกำลังจะมีซิงเกิลใหม่แล้วนะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยกำลังซุ่มปั๊มซิกแพคอยู่จะไปทำอะไรไปถามกัน
แม้สภาพอากาศจะไม่เป็นใจ เพราะมีสายฝนโปรยปลายลงมา แต่ก็ไม่ส่งผลต่อความมุ่งมั่นของหนุ่มเสียงดีกล้ามล่ำณัฐศักดาทรที่ตั้งใจปั้นมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ใจพังๆ เพื่อแฟนๆค่ะ แต่จะคุ้มค่าสมความตั้งใจขนาดไหน รอชมพร้อมกันต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ เช่นเดียวกับงานแสดงที่ล่าสุดหนุ่มณัฐรับบทเทรนเนอร์ออกกำลังกาย งานนี้นอกจากเจ้าตัวจะต้องเข้าฟิตเนส เรียนรู้พฤติกรรมเหล่าเทรนเนอร์บ่อยขึ้นแล้ว ยังลงทุนทำผิวสีแทน เพื่อความคมชัดของกล้ามแน่นๆ ให้ดูสมกับเป็นนักออกกำลังกายอีกด้วยค่ะ
ต้องเล่นเป็นเทรนเนอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีซีนที่เราต้องโชว์กล้ามโชว์อะไรเยอะอะไรเงี้ยเราก็เลยไปไปทำผิวสีแทนมาเพราะว่าเวลานั้นมันจะทำให้เขาเรียกอะไรอะ body มันเห็นชัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมชอบผิวที่มันแทนๆหน่อยเพราะมันดูแบบดู healthy ดูอะไรอย่างเงี้ยครับอืมดูเป็นแบบนักกีฬาดี ก็จริงๆเดี๋ยวต้องหาช่วงช่วงเวลาไปอาบแดด <laughs> อะไรเงี้ยมั้งครับถ้างั้นอืมแต่ถาวรไหมไม่รู้ว่ามันอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวมันก็ขาวขึ้นอีกแล้วอะ
และแม้จะคิวแน่นขนาดไหน แต่หนุ่มณัฐก็ไม่พลาดที่จะแบ่งเวลาให้กับกิจกรรมสุดโปรดอย่างการวิ่งมาราธอน ปลายเดือนนี้ก็เตรียมไปพิชิตฟูลมาราธอนระยะทาง สี่สิบสอง กิโลเมตร ที่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่นด้วยค่ะ
เห็นไหมบอกเลยว่าช่วงนี้เขาฮิตผิวแทน
เออ ฮิตเหรอ เออแต่มันก็
ต้องทำผิวแทนกัน
ดูสวยนะ คือดูดูเหมือนเกาหลีคล้ำอะไรอย่างเงี้ย
สุขภาพดีอะ
ญี่ปุ่นคล้ำอะไรอย่างเงี้ย
ไต้หวันเงี้ยกูเทเลอร์เงี้ยเออ
เออ ไต้หวันคล้ำอะไรอย่างเงี้ย เอามั่งวะ
ไปต่อไปต่อไปต่อพี่ป่าลองทำบ้างนะ
อ๋ออ่ะลอยกระทงคล้ำเอาไม่ใช่ละ หมดเวลาแล้วนะคะ เราจะลากันด้วยภาพโชว์ของลาล่าลูลูในกิจกรรมตลอดออนแอร์ที่จังหวัดอุดรธาน
อืม ครับผม
ี
แล้วก็เดี๋ยววันนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งกับ อี เอ็กซ์ Entertainment Express เวลา ห้าโมงสี่สิบนาที แล้วก็ Nine Entertain Night Live สองทุ่มสิบห้านาทีนะครับ
อืม
เที่ยงนี้เราสองคนขอตัวไปทานข้าวก่อน
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทั่วไทย วันจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ยังไหว เจอกันเมื่อไหร่ว่าไงว่าไงยกกันถึงคืนแน่ ยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกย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 กเข้าไปให้มันหลุดโลกมันก็ไม่ได้หนักหัวมันไม่ได้หนักหัวมันไม่ได้หนักหัวใจ หนักหัวใจ หัวมันไม่ได้หนักหัวมันไม่ได้หนักหัวใจ